ดาวดีนะครับพาบอสตั้มมาซื้ออีกห้องหนึ่งนึงนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอนโฉนดเสร็จแล้วไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผมอยู่กับนี่ครับช่างเจมส์นะครับ มาห้องบอสนะครับผม วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบหก มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีโดยประมาณนะครับพบกันเช่นเคย บ่าวน้อยบ้านนาไม่เคยลืมถิ่นดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่แฟลตการเคหะร่มเกล้านะครับตึกสี่ชั้นสี่นะครับเป็นห้องบอสนะครับจะมาทำการรีโนเวทนะครับไปดูบรรยากาศกันเลยครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับผมก็ไปทำการซื้อขายและก็โอนโฉนดห้องนะครับที่กรมที่ดินนะครับสาขาลาดกระบังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมช่วงบ่ายก็ให้ทีมช่างนะครับนำชัย ขนย้ายเฟอร์นิเจอร์นะครับทาสีตกแต่งนะครับมาทำการ เก็บกวาดทำความสะอาดนะครับเตรียมทาสีรีโนเวทนะครับตกแต่งต่อไปนะครับผม อันนี้ด้านนอกนะครับผมก็มีการเริ่มขนของมาไว้แล้วบ้างแล้วครับ อันนี้ภายด้านในนะครับผมในห้องนะครับห้องนี้เลยนะครับสามสองสี่ ทับหนึ่งสี่สามนะครับ บรรยากาศด้านในนะครับผมเดิมเป็นกระเบื้องยางนะครับซึ่งมันหลุดร่อนแล้วนะครับผมก็ต้องการแซะออกนะครับ แตกนะครับหมุนละเอียดเลยนะครับผมก็ทำการแซะอะไรต่างออกนะครับ ทำการรื้อออกไปนะครับพวกที่นอนพวกตู้เสื้อผ้านะครับผมทำการรื้อไปแล้ว อันนี้ที่เหลืออยู่นะครับ นี่นะครับมันหมดอายุแล้วนะครับเป็นกระเบื้องยางนะครับก็แตกหักหลุดร่อนนะครับผม แล้วก็ทำการ เคลียร์ออกนะครับจะทำการปูกระเบื้องใหม่นะครับ นี่ให้ดูนะครับที่ทำการรื้อไปบ้างแล้วนะครับ หลังจากทำความสะอาดนะครับเก็บขยะอะไรต่างๆออกเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะทำการ ขัดแต่งนะครับโป๊ผนังนะครับตรงไหนที่มีรอยร้าวรอยแตกนะครับทำการโป๊ นะครับขัดนะครับอุดรูต่างๆนะครับแล้วก็ จะได้ทำการ ทาสีรองพื้นนะครับแล้วก็ ทาสีจริงต่อไปนะครับ เสร็จก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ ต่างๆนะครับแล้วก็ทำการย้ายเฟอร์นิเจอร์เข้ามานะครับให้อยู่บรรยากาศนะครับ ด้านหลังระเบียงนะครับ ตะแกรงเหล็กนะครับเข้าสนิมแล้วนะครับพังก็จะทำการถอดออกนะครับ ทำการรื้อออกนะครับ เนื่องจากมีการเชื่อม ไว้หลายจุดเลยนะครับ ต้องใช้ ลูกหมูหมูนะครับในการตัดออกนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ โคมไฟต่างๆก็ต้องทำการเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ บานประตูสภาพดีๆก็จะขัดแต่งทาสีนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับของการ รีโนเวทก็เป็นการคลีนนิ่งนะครับ ไปดูห้องน้ำกันบ้างครับ ด้านในห้องน้ำก็เนี่ยครับ ยังไม่ได้รื้อนะครับก็จะค่อยค่อยรื้อออกนะครับ การเก็บกวาดนะครับเคลียร์พื้นที่ต่อไปนะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผมก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับ ตั้งแต่ห้องแรกนะครับจนถึงห้องนี้นะครับเป็นห้องที่สิบแล้วนะครับสำหรับการรีโนเวทนะครับตกแต่งนะครับเพื่อปล่อยเช่านะครับสนใจซื้อก็ขายนะครับสนใจเช่าก็ปล่อยเช่านะครับโทรมาสอบถามได้นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ห้า สอง หก แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ห้า สอง หก แปด เก้านะครับผมดาวดินถิ่นเมืองเลยก็ รอให้บริการทุกท่านอยู่นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย